สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วกับทรงโจรโซนนครนะครับก็วันนี้ผมไป เที่ยวมาสองที่นะครับโอ้โหทั้งน้ำตกทั้งวัดนะก็คือเหนื่อยมากเลยนะครับแล้วก็ยังไม่ได้กินข้าวเลย แล้วผมก็กลับมาที่ห้องไม่รู้จะกินอะไรครับผมเลยคิดอะไรแผลงๆนะครับผมจะเปิด YouTube นะครับ แล้วถ้าผมเจอเมนูอะไรเนี่ยที่มันอยู่ใน YouTube เนี่ยที่หน้าแรกที่ผมเห็นนะ ผมก็จะสั่งอันนั้นมากินครับแล้วสิ่งที่ผมได้มานะครับ นั่นก็คือ ก้อยเนื้อดิบนะครับ โอ้ นี่โอ้โหดิบๆเนื้อดิบๆมาเลยแล้วมีพริกนะครับมีกระเทียม คือผมต้องบอกก่อนนะครับ ผมอะเคยกินก้อยก้อยเนื้อเคยกินครับแต่ว่าเป็นก้อยเนื้อสุก ดิบเนี่ยอาจจะพูดได้ว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยครับที่ได้กินอะไรเงี้ยคือก็คือชอบนั่งดู YouTube ก็เห็นบ้างนะพวกซอยจุอะไรเงี้ยเห็นเขากินกันแต่ก็ ไม่กล้ากินครับผมกลัวแบบว่า กลัวแบบว่ากลัวเหม็นคาวกลัวอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าบางที่มันทำไม่อร่อยมันอาจจะเหม็นคาวหรือเปล่านี่ผมก็ไม่รู้นะเพราะมันเป็นเลือดอะไรเงี้ย ก็รับผิดชอบคำพูดตัวเองไปนะครับว่าเปิดอะไรเจออะไรก็กินอย่างนั้นนะครับก็สรุปได้ ก้อยก้อยเนื้อดิบมานะครับ มันก็ไม่ได้น่ากลัวแบบจะกินไม่ได้เลยนะครับแต่แค่ผมแค่คิดว่าเฮ้ยรสชาติมันจะเป็นยังไงนี่ผมยังไม่ได้ชิมเลยนะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับแต่หน้าตามันก็น่ากินอยู่นะ เหมือนหมูหมูบดแต่แค่มันเป็นเนื้ออะไรเงี้ย อาจจะกินได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่เป็นครั้งแรกของผมนะ ก็เดี๋ยวมาลองกินดูดีกว่าแล้วก็ อธิบายว่ามันรู้สึกยังไงเผื่อจะมีใครไม่เคยกินเหมือนผมนะก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ได้ลองกิน เนื้อดิบแล้วกันเพราะปกติผมกินแต่เนื้อสุกอะไรเงี้ยนะครับเดี๋ยวลองดูแล้วกันว่ามันจะรสชาติเป็นไงเอาเริ่มเลยดีกว่า คำแรกนะครับ เอาแบบเนื้อแบบไม่มีอะไรปนก่อนนะ อืม นิ่มๆนะครับ นิ่มๆเฮ้ยนิ่มจังเลยอ่ะ เฮ้ยนิ่มมาก แล้วก็เอออันนี้ผมใส่แบบที่เขาบอกแบบขมด้วยนะเพราะผมดูใน <laughs> YouTube เขากินแบบขมผมก็เลยสั่งแบบขมมานะครับ รสชาติแบบว่าเกินคาดนะ ผมคิดว่าตอนแรกมันจะแบบเหม็นคาวหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบ แต่พออันนี้กินเข้าไปไม่มีกลิ่นคาวแล้วเหมือนเครื่องเทศดับหมดเลยแล้วก็เนื้อนิ่มมากเนื้อนิ่มมากๆกินโชว์เลยนี่ครับ อื้อหือ เป็นเนื้อนิ่มแบบดีเลยอ่ะ แบบมันนิ่มแบบดึงๆอ่ะ มันต่างจากความรู้สึกที่แบบว่า เรากินสุกครับกินสุกเนื้อมันจะแบบเหนียวเหนียวเหนียวนิดนิดอะไรเงี้ยครับ มันไม่นิ่มเท่านี้ เฮ้ยโห แจ่มเลยนะครับต้องกินกับข้าวเหนียวดู เพิ่งรู้ว่าเนี่ย ว่ามันเด็ดอย่างนี้นี่เอง ว่าแล้วทำไมคนชอบกินกัน นี่ เดี๋ยวนี้กินกระเทียมไปด้วยนะครับนี่กระเทียมด้วย อืม ตบผักไปด้วยเลย อืม อืม เพลินเลยอ่ะ เหนื่อยๆกลับมากินฟินเฉย <laughs> แรนดอมจาก YouTube นี่มันดีจริงๆใครไปลองแรนดอมได้นะครับคิดเมนูไม่ออกอ่ะ กินโชว์ดีกว่า อันนี้ก็กินพริกด้วยนะครับ กินเข้าไป พริกนะครับกัดไปเลย กัดไปเลยครึ่งอันโหด คนใต้ไม่กลัวเผ็ดอยู่แล้ว อืมผักผักไปอีก อืม อร่อยเฉย ผักบุ้งผักบุ้งผักบุ้งนี่ผมก็ชอบนะผักบุ้งอย่างเงี้ย ผมไม่รู้เขาเรียกผักบุ้งอะไรอ่ะ ชอบมาก ผักบุ้งที่มันอยู่ตามแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ อยู่ตามตามข้างทางอ่ะตามคลองข้างทางอ่ะโคตรอร่อย ได้เมนูเวลาคิดไม่ออกก็เมนูนี้เลยครับนี่เลย ก้อยเนื้อดิบใส่ใส่แล้วใส่ดีใช่ไหมขมๆอ่ะอย่างนั้นแหละ อือหือ กินแบบเพลินมากอะครับคือ คือตอนแรกอะครับที่ผมไม่ไม่กล้าสั่งอ่ะเพราะว่า มันมีช่วงหนึ่งอะครับผมเคยไปกินก้อยเนื้อสุกเนี่ยแหละ ทีเนี้ยเขาเขาทำสุกแบบสุกไม่มากครับมันมีเนื้อแดงๆแบบ เยอะอะครับเหมือนแบบกึ่งสุกกึ่งดิบอะ นั่นแหละแล้วผมก็กินไป พอกินไปสักพักแค่นั้นแหละครับผมคลื่นไส้แล้วแบบอ้วกแตกเงี้ย ดังนั้นผมก็เลยไม่กิน ก็หยุดกินมาเลยครับจนมาวันนี้แหละมาสุ่มเจอใน YouTube เนี่ยก็เลยต้องมากินแต่ว่า รู้สึกว่าผิดคาดเอ้ยอร่อย เอาเอาเอาเป็นเมนูเด็ดเวลาคิดอะไรไม่ออกเลย ผมเห็นแล้วแหละเพื่อนแม่งกินกันเต็มเลยใน Facebook อ่ะ ผมมากินอร่อยตรงไหนวะเพราะเราจินตนาการเนี่ยผมว่ามันต้องแบบ เหม็นคาวต้องอะไรแบบคลื่นไส้แน่เลยเพราะตอนนั้นขนาดผมกินแบบ เกือบสุกอะก็คือสุกแหละแต่แบบมีดิบติดมานิดนึงผมยังจะอ้วกเลยแล้วถ้าแบบผมกินดิบนี่มันจะเหลือเหรออะไรเงี้ยก็คิดอย่างนั้นนะแต่พอ วันนี้นะครับ ลองได้มากินนะครับก็เปิดโลกโอ้โหดีจริงๆนะครับมันเหมือนแบบว่าเราต้องทดลองกินนะ อะไรที่แบบว่าเราคิดว่ามันกินไม่ได้หรือแบบไม่น่ากินอะไรเงี้ยต้องลองดูนะบางทีมันอาจจะ อร่อยก็ได้นะ ก้าวข้ามผ่านความกลัวอ่า แต่ก็นะครับผมมีประสบการณ์ไม่ดีมาก่อนนะก็ต้องเข้าใจด้วยแต่ วันนี้ หายหมดเหลือแต่ประสบการณ์ดีๆแล้ว อืมใครยังไม่กินข้าวนี่หิวแน่นอน หลังจากที่ผมได้กินเมนูนี้แล้วนะ ต่อไปเนี่ยผมคิดอยู่ว่าไอ้ซอยจุเนี่ย มันจะเป็นยังไงมันจะโหดกว่านี้ไหมเพราะผมดูว่าเหมือนแบบว่า อันนี้มันยังแบบเป็นเนื้อที่แบบ ปรุงมาครับแบบกลบกลิ่นอะไรเงี้ยเขาก็ใส่อะไรเงี้ยมีเครื่องปรุงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่ถ้าเป็นซอยจุหรืออะไรพวกนั้นมันน่าจะดิบดิบๆเลยไหมอ่ะแบบก็คือผมเห็นเขากินเขาคือเฉือนมาแบบ จากเนื้อแล้วก็มาจิ้มน้ำจิ้มกินเลยใช่ไหมเป็นเนื้อดิบเลยอ่ะ อันนั้นมันจะน่ากลัวกว่านี้ไหมหรือมันจะคาวไหมอะไรเงี้ยครับใครเคยมีประสบการณ์เรื่องการกินซอยจุแบบ ตัวจริงนะแบบโหดๆเลยช่วยคอมเมนต์บอกผมด้วยนะว่าแบบ มันรสชาติเป็นยังไงแล้วมันเหม็นคาวไหมผลกระทบอะไรต่อร่างกายไหมหลังกินอะไรเงี้ยเพราะว่าผมก็ไม่ได้ไปศึกษาอะไรเท่าไหร่นะเห็นเขากินน่ะดูแล้วมันน่าจะอร่อยอ่ะเพราะเขาก็เฉือนมาเป็นเนื้อสดๆแล้วก็เหมือนเอามาจิ้มน้ำจิ้มแล้วก็กินใช่ไหม นั่นแหละครับเผื่อผมจะได้ไปลองบ้างขอเปิดโลกหน่อยเพราะวันนี้มาเนื้อเนื้อดิบแล้วต่อไปต้องเราต้องไปถึงขั้นซอยจุแล้วแหละว่า มันจะเด็ดจริงไหมเพราะเห็นคนเขาชอบกินกันจังอ่ะแล้วกินแล้วก็ดูอร่อยอ่ะผมก็อยากลองบ้างไงอยากอร่อยกับเขาบ้าง ยังไงช่วยแนะนำผมด้วยแล้วกันนะผมจะได้กินดูแต่วันเนี้ย ผมมีของหวานนะเพิ่งได้มาเพิ่งได้มานะครับมากินโชว์ให้ดูเป็นผลไม้ชาวสวนนะครับที่มีประโยชน์มากๆนะครับแล้วก็ผมว่าหลายๆคนน่าจะยังไม่เคยกินนะวันนี้ผมเลยมาลองรีวิวอะไรที่ยังไม่เคยกิน ดูแล้วกัน หลังจากซัดก้อยเนื้อดิบนะครับ ไปก็ อิ่มนะแต่ว่าต้องของหวานต้องมาผมบอกเลยว่าแบบอุ้ยแต่เมื่อกี้แม่งเซอร์ไพรส์ป่ะอร่อยอร่อยอร่อย ยอมรับยอมรับเลยครับแล้วก็ส่วนผลไม้ต่อมานะครับที่ผมว่าน่าจะมีหลายๆคนยังไม่เคยกินแบบสดๆนะนั่นก็คืออินทผลัมนะครับนี่ อ่าอันนี้ผมเลือกมาแบบหลายแบบนะก็คือมีแบบที่แบบยังสดอยู่ยังเหลืองอยู่แล้วก็เริ่มแก่แล้วอะไรเงี้ยครับมันก็จะมีเนี่ยอันนี้เหมือนแบบ ถ้าสดอยู่มันก็จะเหลืองๆอย่างนี้นะครับอ่าแต่ถ้าแก่ๆหน่อยมันก็จะดำๆอย่างนี้นะ อันนี้เป็นอินทผลัมนะครับพันธุ์บาฮีนะครับผมมาพันธุ์บาฮีนะก็อันเนี้ยถ้า มันยังแบบสดๆหน่อยมันก็จะใสๆอย่างนี้เหลืองๆนะครับแต่ว่าถ้าเก็บไว้นานหน่อยอะไรเงี้ยครับมันก็จะกลายเป็นสีแบบน้ำตาลอย่างนี้นะครับก็จะหวานขึ้น อินทผลัมเนี่ยยิ่งเก็บไว้นานจะยิ่งหวานนะครับก็คือถ้าไม่อยากกินหวานมากครับแนะนำให้กินลูกสดๆที่มันยังแข็งๆอยู่นะครับเหลืองๆเนี่ย คือปกตินะครับอินทผลัมส่วนมากคนเขาก็จะกินกันแบบที่มัน อบแห้งมาใช่ไหมครับผลหวานอะไรเงี้ยที่แบบเป็นของฝากอะไรเงี้ยครับแบบนั้นผมก็ชอบนะแต่ว่าผมผมว่ามันหวานไปผมเป็นคนไม่ค่อยกินหวานเยอะครับผมก็เลยก็เลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่ก็กินได้นะครับปกติ แล้วทีเนี้ยผมก็ไปไปศึกษาครับเกี่ยวกับพวกอินทผลัมอะไรเงี้ยการปลูกการอะไรเงี้ยการกินอะไรเงี้ยผมก็ไปเจอพันธุ์บาฮีมานะครับก็คือเป็นพันธุ์จะเป็นสีเหลืองนะครับนี่ แต่ผมก็เลยไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่ามันกินสดได้หรือเปล่ามีประโยชน์อะไรบ้างอะไรเงี้ยครับ คือประโยชน์เนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับแบบโอ้โหสาร ต่อต้านนู่นต่อต้านนี่อันนี้ไปไปหาเอาใน Google เลยนะครับอินทผลัมกินสดเนี่ยผมบอกเลยว่าช่วยเรื่องขับถ่ายช่วยเรื่องแบบ น้ำตาลอะไรได้ดีมากนะครับเพราะว่า จากที่อ่านมานี่ก็คือเหมือนแบบสำหรับเพื่อนๆนะครับชาวอิสลามอะไรเงี้ยมุสลิมเห็นเขาบอกว่าเวลาที่เขาถือศีลอดเนี่ย หลังจากที่ออกศีลอดมาเนี่ยเขาจะกิน อินทผลัมก่อนเลยครับเพราะว่าเขาบอกว่ามันจะทำให้ร่างกายกระปรี้กระเปร่ามีพลังงานนะครับเหมือนแบบดูดซับได้ดีขึ้นเพราะว่ามันเหมือนมีความหวานนะครับแต่ว่า น้ำตาลต่ำนะอ่าอันนี้ก็จากที่ไปอ่านมานะครับก็ค่อนข้างมีประโยชน์นะครับเดี๋ยวเรามาลองกินกันดีกว่าว่า มันเป็นยังไงนี่นะครับเราจะกินแบบตัวเหลืองๆกันเลยสดๆหน่อยนะครับลองกินก่อนว่ารสชาติเป็นยังไงผมว่าหลายคนน่าจะยังไม่เคยกินนะ ก็คือหลักการคือเขาบอกว่าต้องกัดด้านข้างนะครับว่าตรงตรงตรงขั้วนี้อาจจะฝาด ฉะนั้นผมกัดขั้วออกก่อน อ่า นี่วิธีกินแบบผมเองนะผมกัดขั้วออกก่อนครับดังก๊อบดังก๊อบแล้วก็เนี่ยครับ อืมอย่างนั้นเรากัดเข้าไป กรอบไหมล่ะ นะครับด้านในก็มีเม็ดอยู่เม็ดหนึ่ง โคตรกรอบ กรอบแล้วหวานๆครับ มีเม็ดนะ เฮ้ย เฮ้ยดีมากผมบอกเลยโคตรดีสำหรับคนที่ไม่ชอบหวานมากนะผมว่าแบบแบบเหลืองๆแบบสดๆอ่ะ มันกรอบครับสัมผัสมันจะเหมือนกินนะเนี่ยกินพุทรา พุทราครับแต่ว่ากัดเข้าไปเนี่ยมันจะหวาน หวานเหมือนแบบเหมือนอ้อยนิดๆนะครับเหมือนมีความเป็นอ้อยแต่เนื้อสัมผัสเป็นพุทราเออ เฮ้ยเจ๋ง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 ว่ะ ไม่ฝาดเลยครับอันนี้ ไม่มีความฝาดเลยแบบ กรอบหวานอย่างเดียวเลยเฮ้ยโคตรอร่อย ต่อไปคือลูกที่มีอายุขึ้นมานิดนึงมีความเหี่ยวขึ้นมานิดนึงแล้วนะเมื่อกี้ตึงๆนี่ลองกินเหี่ยวๆบ้างนิดนึง กัดขั้วออกเหมือนเดิมครับ กัดเข้าไป อืม หวานขึ้นกว่าเดิม อืม ยิ่งแก่ยิ่งหวาน เหมือนคนนะเนี่ย <laughs> ผมว่าเหมาะนะสำหรับคนที่ต้องการความหวานแต่แบบหวานแบบมีประโยชน์อ่ะ ผมว่าซื้อติดบ้านไหมก็น่าสนใจนะ นี่ต่อไปเอาแบบอันนี้เก็บไว้นานนะครับ อันนี้แบบแก่ๆเลย แก่ๆหนังเหนียวเลย ดูดิว่าเป็นไง กัดคั่วครับ อืม อันนี้คั่วนิ่มนะครับ ก็คือน่าจะหวานแน่ๆ อื้อหือ พอแก่เนี่ย รสสัมผัสเปลี่ยนครับ พอแก่รสสัมผัสเป็นแบบ เหมือนไอ้นี่เลยอ่ะ เหมือนกินละมุดน่ะ ใช่เลย ถ้าหลับตาแล้วแบบเอาเข้าปากนะ สมมติว่าเราไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะ ผมมีคนมาป้อนผมเนี่ย ผมพูดเลยละมุด รสชาติจะสัมผัสเหมือนละมุดเด็ก ก็คือสดๆใหม่ๆเนี่ย จะเหมือนพุทราครับ สัมผัสพุทราแล้วก็มีความหวานนิดๆนะครับ คล้ายๆเหมือนแบบมีอ้อยอ่ะ ความหวานของอ้อยมานิดๆนะครับ พอระดับกลางๆก็หวานขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ แล้วก็สัมผัสก็ยังคล้ายๆละมุดอยู่ แต่ว่าได้ความรู้สึกแบบความหวานแบบอ้อยมากขึ้น แต่แบบแก่ๆเนี่ยที่แบบลูกเป็นสีน้ำตาลเนี่ยนะครับ ลูกแบบสีน้ำตาลอย่างนี้นะ แบบเข้มๆอ่ะเนี่ย อย่างเงี้ยครับ เข้มๆอย่างเงี้ยนะ เหมือนละมุดเลย หลับตานี่คือแบบเหมือนละมุดแบบเป๊ะๆเลยความหวานความนิ่มนะครับ โอ้โห วันนี้ฟินฟินเลย แล้วก็คุณประโยชน์นะครับของอินทผลัมพวกสารอาหารอะไรเงี้ยโหดีมากๆนะครับ ลองไปศึกษาหาข้อมูลดูแบบกินสดอะไรเงี้ยครับ กินสดก็ดี หรือจะกินแห้งก็ได้ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ แต่ผมว่ากินสดเนี่ยง่ายดี มันไม่ มันไม่หวานเกินไปนะครับ แบบกินได้เรื่อยๆ นั่งดูทีวีผมว่าหยิบกินได้ก็เพลินๆนะครับ วันนี้ก็มารีวิวนะครับ เป็นอาหารและผลไม้นะครับ ที่ผมไม่เคยกินมาก่อนนะ ในชีวิตนะครับ ไออินทผลัมเคย เคยกินแต่แบบอบแห้ง แต่แบบสดเนี่ยเพิ่งเคยกินเหมือนกันครับ ก็ประทับใจเหมือนกัน แต่สำหรับก้อยดิบเนี่ยผมก็ โอ้ ทีเด็ดเหมือนกันนะ โอเคครับผม วันนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปนะครับ ก็ถ้าใครชอบไงก็กดไลค์กด Subscribe ไปด้วยนะครับผม หรือคอมเมนต์คุยกันได้ ที่สำคัญนะ เซียนซอยจุนะ คอมเมนต์ไว้เลยนะ ผมต้องการข้อมูลว่าเดี๋ยวผมจะสั่งมากิน กินโชว์เลย เอาแบบเลือดเต็มปาก <laughs> เดี๋ยวนี้ไปแล้วครับ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้ากับทรงโจรโซนนครครับ บ๊ายบาย